แต่ละข่าวนี่บอกเลยว่าปะปนกันไปรวมถึงข่าวนี้
ข่าวนี้นะครับอัปเดตกันหน่อยเรื่องราวของคดีความของพี่เอ๊ะจิรากรนะครับที่โดนเรียกว่าแฟนเพลงเนี่ยบุกขึ้นมาชกบนเวทีเลยนะครับล่าสุดเป็นอย่างไรครับพี่ตุ๊กกี้ครับ
บอกเลยว่าไม่ธรรมดาสำหรับผู้ชายคนนี้คำว่าเอาเรื่องให้ถึงที่สุดออกจากปากเจ้าตัวเองงานนี้บ้องหูซ้ายอย่าให้ปล่อยลอยนวลไปเรามีหน้าที่ปกป้องตัวเองไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียงเราด้วยและการบาดเจ็บของเราด้วยเจอเอ๊ะจิรากรอัปเดตเรื่องราวด้วยตัวเองดีที่สุดเชิญครับ
เชิญครับน้าเอ๊ะครับ
ก็รอคู่กรณีนะครับมารับทราบข้อกล่าวหาในการแจ้งความเท่านั้นเอง ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายอยู่นะครับ ผมก็จะดำเนินการถึงที่สุดนะฮะไม่ได้เจอคู่กรณีนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอารมณ์อะไรกันหรือเปล่า รับงานปกตินะครับ เพียงแต่ว่าเราจะขอความร่วมมือกับทางร้านนิดนึงว่าจัด การ์ดรปภหรือคนดูแลให้เราสักนิดหนึ่งเวลาโชว์เราก็รู้สึกว่าระแวงตามธรรมดาเราจะเป็นธรรมชาติกับทุกๆ คนอะไรอย่างเงี้ยฮะเรารู้สึกว่ามันก็อึดอัดตัวเราเองอยู่ดี เพราะว่ามันก็เราไม่ได้เป็นธรรมชาติ เราไม่ได้ relax อะไรขนาดนั้น100%อยู่ดีคนเดินตัดหลังยังผวาเลยฮะพี่น้องศิลปินทุกคนก็ inbox เข้ามาฮะนะเอาให้ถึงที่สุดนะ อย่าให้มันเป็นเยี่ยงอย่างเลย
ขอบคุณคุณเอ๊ะจิรากรที่แบบว่าเขาเรียกว่าออกมาปกป้องตัวเองออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองแล้วก็เป็น case study ที่ทำให้หลายคนรู้สึกว่าเป็นนักร้องเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนแต่ล่าสุดเมื่อคืนนี้ใครที่ติดตามนะมีการ์ดคนนึงนะ
อ๋อผมเห็นในไวรัลอยู่ที่มีการ์ดของน้าเอ๊ะแบบว่าจ้องเขม็งใช่ไหม
ไปเฝ้า <laughs> เอ๊ะจิรากรอันนี้เห็นแล้วนี่จะยิ้มไม่ใช่อะไรน่ารักจังเลยนะในมุมหนึ่งพี่เขาหน้าตาแบบต้องมีอย่างนี้ถ้าคุ้มก็คุ้มจริงจังไปเลยนะ
นะครับยังไงส่งกำลังใจให้น้าเอ๊ะนะ
ใช่แล้วครับ
ครับผม